อ่า อีหล่า
มีศีลอยู่ในใจอยู่ติ
อีหล่ามาขึ้นพ่อไปส่งแม่พีชอยู่อัน อยู่วงนั่นแม่เสียนนท์ปรากฏว่า เราล่วงละเมิดพระ เราโทรหาพระบอลน่ะผู้จัดการไทยรถแห่น่ะ
ไม่ถามว่าเขาเป็นยังไงเขา
บ่แมนบ่แมนมัน
อยากมีแฟนอักษรพอพานมาท่าน มีความเป็น ไม่หัวเขาเป็นนั่นไหม ที่ว่าอยากมีแฟนอักษรพอพานไหม เป็นว่า
พระ
มีแต่ว่ายังไม่อยากความเลยอันไม่อยากความพ่อใหญ่แหลม
โอ้ยรุ่นบอลแหลมไม่กล้าหรอกแม่นุ้ยจะมาเอากระบองมาฟาด
มันนุ่ยแล้วห่วงของเราอยู่เด้อ
อย่างนั้นนะ
กินไปดีอ่ะ
ไปยิบ
แห้งแล้วหมดแรงอ่ะ กระเดือดแท้แน่นอนขอบคุณเลยครับหมดแรง เออไปนอนจังน้อย
เดี๋ยวนอน เดี๋ยวนอน ผมเหมาหมดแล้วคนละครึ่งไหม
ผมก็เหมาเหมือนกัน ผมเหมาไปแล้วแผงนึง
นี่ผมก็เหมาแผงแล้วเนี่ย
โอเค เดี๋ยวมาวัดกันว่าใครจะได้จ่ายค่าหมอลำตอนเย็น โอเค
โอ้
ให้เราก็ยุ่งให้เราเนี่ย
ทุกคนญาติกันเป็นเจ้าภาพด้วยครับ แต่ต้อง
โอ้
ว่าต้องหลังมือแรงเลยลูก
เอาบอกที่แหละบอกที่แหละตัวใดเอา ของเทพวะ โอ้ยเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่แหละครับขันผู้ใดได้ยินกัน นำเลย
คลิปนี้5 ล้าน
เอา โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับมันยิบทันเวลาครับ
เลขเดียวคนไม่ผมนี่ไหมผมได้ยินไม่เหมือนเพื่อนไหม ผมว่าผมโดนแน่ เอาสรุปผมก่อน
เฮ้ยมีแต่ตัวนี้
โอ้ตัวเดียวกันไปเลย
ตัวใดก่อน
จับหลายอันแล้วลุงหญิงเลย
เออ
ถือกินได้นะ
น่าจะถูกนะ
เอาเฮ้ย
อันนี้อยู่เคียกล้วย นี่เคียกล้วย
ชมฟรีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง23ใช่ไหม
21 23ครับ บางพีครับ
บางที
ตลาดโชคอำนวยครับ
ตลาดโชคอำนวยวันที่ 21
23 ตลาดนัดเรือบินครับผม
เดี๋ยว
นี่ผู้จัดรายใหญ่อยู่ที่นี่นะครับ
เดี๋ยวก่อน นำแค่
อ้าวผมกด
พอยังคือหลายเด้อตัวกระป๋องแม่
ลูกบอก พ่อผมเคยซื้อตัวเกินแล้วตัวละ200หรอกลูก เข้าสู่ระบบ
อันคุยกันอยู่นี่ครับ อันเสียเอี่ยมเพิ่นกดซื้อทางออนไลน์ เออ
เนี่ย
ห้ามเว้าหยังห้ามเว้าเรื่องหยังนี่ครับตัวเลขนี่เพิ่นกดซื้ออย่างเดียวนะครับ
เอาเว้ยซื้อแล้ว
เร็วกว่าเพื่อนเนาะ
เดี๋ยวสแกนก่อน ร้อยซื้อเรื่อยอยู่ดิ ซื้ออยู่38งวดถูกอยู่
อันนี้น้ำ
หนึ่งงวด
เอิ้นมากินข้าวกับว่าจริง
ว่าจะไม่แล้วนะ คนนั้นหล่อมากสุดท้ายแล้วกัน
ก็จะเหมาเขาอยู่
ไปแล้วมั้ง
อันลอตเตอรี่ผู้หน้าตาดีๆมาให้เพิ่นเหมาเด้อครับเด้อ
เมื่อที่แล้วหนูถูกสามตัวสามตัวได้นะ
นี่ไง
แต่กับคนละหลอด
พี่พีได้เลขอะไร
แทงหวย
เนี่ยผมซื้อเลขแล้วผมลืมอีกแล้วว่า ผมซื้อเพราะอะไรเชียร์อำนน
โทรหาน้องอยู่ในเม้น
กำลังจะถามว่าที่นี่มี Wi-Fi ไหม
พี่น้อยแต่ผมไม่รู้
คลิปมันโหลดไหม
ไปดูตู้เย็นครับไปดูตู้เย็นด้วย
ศิลปินลำเพลินโชว์เบอร์หนึ่งให้เจ๋งเป้ชอบ
อู้เจ๋งเป้งนี่ผมอยากชอบเลยนะแบบลำซิ่งหวน
ตลกดิ
อ๋อเราอุ้งอิงนะ
ผมหญิงนี่ยังชอบชอบมาก ใช่ชอบที่สุด ใช่ไหมพี่พีท
ใช่หรอกเขาแค่ชมเฉยๆเดี๋ยวยอดวิวตกเขาก็ไปทางอื่นแล้ว
โอ้ย
เนี่ย
ไม่ไปหรอกอยู่นี่แหละ อยู่จนผลละ อยู่จนไรผลละ
คือนี่ครับผม
ออกลูกน้อยใจซะแล้วอ่ะพี่พีทเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เอาแม่ทำให้นะครับ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเต้นแหงงาม
เราซื้อแอปลงทุนซื้อแอป3,000 4,000
ถ่ายคลิปเป็นเรื่องของเขา
อีหลาแจ้ว พี่พีทเพิ่นครับ
นะหนึ่ง
ยานเริ่มมีลาบ่เนาะว่าซั่นครับ
สาม
อีหลาแจ้วสาวพีท
มาอะไรมาอะไรพี่โก้600ให้ใคร
ไม่ต้องซื้อกล้องยากเลยเนาะ
บักโน่ก็ได้เหรอไม่เหรอ
เอาได้จริง
เจ้าที่ไลฟ์ก็บอกโน่อีก
แอปอะไรเนี่ยเนาะมันงามแท้
ก็ละ
โน่ยังได้
ก็ละ
เออ
เดี๋ยว
ผมอ่านแล้วผมตกใจเลย
จริง
เอา
ปันปันปัน500
สุด
ไอ้นี่ก็
500
ถ้าเต้าเคนมาเต้าเคนได้อย่างหลายดิ
ก็กันเป็นดาวอ่ะ
เต้าอิงอ่ะ
เขาอีกนู่นค่ะ
ก็ต้องวันดอกเต้าอิงมา
กลางคืนลูก
เต้าเองวันนี้คอหักแล้ว
วันนี้ลองไม่เอาลงดิแบบว่าให้โค้งไว้อย่างนั้น
มีคอมันเป็นเพลงแรกเป็นเพลงไทยเลย
ลองบออกเรื่องหมู กินเรื่องอะไรอยู่
ครับ บรรยากาศ พากันเพิ่นพากันแซวกัน นะครับ กับพี่ นี่ไงอยู่ตู้เย็น บรรยากาศ FC ยังมาเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ขี่อีหลาเพิ่นเว้าแซวกันกับแม่พีทเพิ่น พี่พีทที่ไปดูแลเพิ่นตอนญี่ปุ่นนะครับ เพิ่นไปญี่ปุ่นนำกันเนาะ เมื่อคืนก็ได้ไปส่งพี่พีทก็ไปวงนะครับ เพิ่นก็ไปเข้าไปหาอีหลาทั้งเพิ่นไปเก็บภาพบรรยากาศ พี่น้องก็ยังมาเรื่อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวจะออกไปพุ่นแล้ว แล้วอันนี้ก็จะไป ในกลุ่มไผ ผมบ่ได้เข้าได้ ผู้ใดดึงเข้า ติดต่อไผ ฮะ บ่ เจ้าบ่มีไลน์ข้อย จังดึงผม เดี๋ยวผมกับเอสิไปเบิ่งร้าน เราจะได้ออกไปร้านตักไข่ปลาน้ำโชคครับ ไปเบิ่งเกี่ยวกับออก อยู่ตรงตักไข่ปลาหม่องเกม นำโชคเสียง เป็นร้านตักไข่ปลานำโชคให้พี่น้องครับ ร่วมทำบุญได้เล่นเกมพร้อมนะครับ ได้ลุ้นของรางวัลนะครับ ในคลิปนี้นำบรรยากาศช่วงกินข้าวเตรียมตัวออกไปงานทางวัดนะ อีหล่าก็สิได้อาบน้ำเตรียมตัวไปงานต่อครับ วันนี้เพิ่นรับแขกแบบนี้ครับ ต้อนรับพี่น้อง FC ทุกๆคนนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ในคลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้ เจอกันในคลิปต่อไป คลิปหน้านะครับ กับบรรยากาศงานกฐินพ่อเอกแม่น้อยครับ กฐินครอบครัวอุ๋งอิ๋งนะครับ กฐินพ่อเอกแม่น้อย จัดเป็นครั้งแรกปีแรกนะครับ ปีแรกของการจัดกฐินนะครับเนาะ ซึ่งผมก็ได้แจ้งในคลิปหลายๆคลิปนั่นแหละนะครับ ว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นผ้าป่านะครับ ช่วงเดือนมกรา ปีนี้คือกฐินเดือนเลยครับ เอาคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ก่อน เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ